พาทุกคนมาดูถั่วลิสงจ้า นี่นะจ๊ะ ถั่วลิสงนี่จ้ะ ไม่ใช่ต้นไม้นะจ๊ะ นี่ต้นไม้ นี่ถั่วลิสง เพราะว่าฝนตกดีหลายก็มีต้นไม้ แต่ว่าหญ้าเกิดแล้วนะจ๊ะ นี่ถั่วลิสง ก็บ่ได้ปลูกถี่ปานใดจ้ะ ปลูกห่างแฮง เพราะว่าถ้าต้นถั่วลิสงใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะไปเป็นหัวเยอะเนาะจ้ะ ก็เลยปลูกห่างๆ ลองเบิ่ง ถ้าปลูกถี่หลายก็หัวบ่ดกเพิ่นว่านะจ๊ะ โอ้ย ถ้าฝนหยุดตกนี่ก็จะได้มาเอาหญ้าออกแล้ว ถั่วลิสงปลูกไว้ร่องยางหนึ่งพุ้นจ้ะ เป็นแถวนี่ ต้นถั่วลิสงเลยจ้ะ เอ้ย เยอะมากนะจ๊ะ ปลูกไว้สองแถวนะจ๊ะ อีกฝั่งหนึ่งอยู่ไกลๆ พุ้นนะจ๊ะ ปลูกเอาไว้กิน พอได้กินนี่ล่ะจ้ะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องมีให้หมดทุกอย่าง มีฮอดหญ้าให้วัว <laughs> ปลูกไว้ วัวไม่เยอะก็กินไม่ทันนะจ๊ะ หญ้าก็จะสวยเพราะว่าฝนตกนะจ๊ะ มาดู มาดู เอ้ย ตรงนี้บ่เกิดเลยจ้ะ กำลังจะพ่นขึ้นมานะจ๊ะ ดินกำลังแตกขึ้นนี่นี่จ้ะ เบิ่งจะให้เบิ่ง ตายละ ไสนอ ไสนอ นี่เนาะจ้ะ ถั่วลิสงก็จะพ่นขึ้นมาแล้ว ตัวนี้คงจะมาปลูก มาเสริมใหม่เนาะจ้ะ ที่ว่าบ่เกิดก็มาปลูกใหม่อีกนะจ๊ะ กำลังจะพ่นดินออกแล้ว ถั่วลิสง โอ้ย อุ้ย อุ้ย ถั่วลิสง ฝนตกหลายกะ ถั่วลิสงนี่กะจะเกิดยากแน่เนาะจ้ะ เว้ย หญ้าก็ขึ้นเยอะแล้ว ฝนก็ตกแรงหลายกะเฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะจ้ะ จะไปเฮ็ดงานหยังเฮ็ดเวียกหยังก็บ่ได้ พุ้นร่องยางก็ฮกแฮงแล้วจ้ะ จะมาเอาหญ้าออกให้ยางก็บ่ได้มาเอาออกนะจ๊ะ อยู่ไฮ่ข้างบนก็ปลูกยางไว้ ว่าจะไปเอาหุ่นออก บ่ได้เอาออกจ้ะ คาตั้งแต่ฝนตก นี่ละจ้า ถั่วลิสงของแม่ใหม่น้องปายปลูกเอาไว้ โอ้ บางหลุมที่ปลูกเอาไว้ก็ ปลูกสามก็เกิดสามอยู่เด้จ้ะ แต่บางหลุมก็เกิดหนึ่งเกิดสองอะจ้ะ บางหลุมก็บ่เกิด เอ้ย ก็คงจะได้กินอยู่ดอกจ้ะ แต่ต้องมาดูแลบ่อยๆ เนาะจ้ะ ย้านแมลงมากินใบของถั่วลิสงเราเนาะจ้ะ เฮาปลูกหยังเฮาก็ต้องคอยมาดูแลบ่อยๆ จ้ะ อย่าให้หญ้ารก โอ้ย นี่ อันนี้ก็บางต้นเพิ่นก็กำลังพ่นดินมาเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ กำลังพ่นดินมาเลย นี่ละจ้า ผลงานของเรา